โกโก้ยาสีฟันค่ะ
ค่ะนางสาวคณิษฐาทัดกลางค่ะ จากบริษัทนโบราณค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็คือโกโก้สนูตค่ะ Sleep Gummy ค่ะ
สวัสดีค่ะสกุลตาลิวุฒค่ะ แอมค่ะ มาจากเฮอร์สโกโก้นะคะทำเฮอร์สลิปสติก choc bar ค่ะ เป็นช็อกโกแลตแท่งในรูปลิปสติกค่ะ
ก็มีตัวแบรนด์ทูเวลเองเป็นแบรนด์ที่รังสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้วค่ะ เราคิดว่าจะต่อยอดคุณประโยชน์ของโกโก้ยังไง ก็เลยเอาสารสกัดจากธรรมชาติของโกโก้อะค่ะ เข้ามาผสมผสานกับอย่างนี้ตลาดเด็กอะค่ะ มียาสีฟันที่สามารถกินได้แล้วก็ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ป้องกันฟันผุได้จริงค่ะ
ค่ะในส่วนของโกโก้สนูตค่ะ เราช่วยให้กับผู้ประกอบ ให้กับลูกค้าค่ะที่นอนหลับยากให้นอนหลับง่ายขึ้น แล้วก็เพื่อสุขภาพการนอนที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะก็ Hers Coco นะคะ เป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นโดยผู้หญิงค่ะทำช็อกโกแลตเพื่อผู้หญิงอย่างเข้าใจผู้หญิงค่ะ ก็ทำในรูปของเป็นสินค้าพรีเมียมนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ทั้ง emotional แล้วก็ functional ค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึก อิ่มเอิบใจและตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจตั้งแต่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วเพราะได้เจอผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านที่แบบมีความสามารถ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของโกโก้แต่ต้นจนจบเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ได้องค์ความรู้ทั้งหมดค่ะ ที่เราตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำค่ะ ในเรื่องของการประกอบธุรกิจต่างๆ ในการที่เราจะคิดทำ product ใหม่ ๆ ขึ้นมาค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เข้าร่วมด้วย แล้วก็ทำให้เราเหมือนกับมีความคิดที่เริ่ม แล้วก็มีการพัฒนาสินค้าของเราเดิมๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถต่อยอดกับเพื่อนร่วมธุรกิจที่มาเจอกันได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากมากค่ะ